สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับตัวอย่างที่ 4 กันแล้วนะคะ ตัวอย่างที่ 4 นี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับการรับรองตั๋วแลกเงิน เพื่อชำระหนี้ keyword ของมันคือเพื่อชำระหนี้ นะเรารู้อยู่แล้วว่าการชำระหนี้เราจะต้องบันทึกบัญชีอย่างไร มีเจ้าหนี้ลูกหนี้เกิดขึ้นแน่นอน แต่เรามาเข้าใจคำว่ารับรองตั๋วแลกเงินตัวนี้ก่อน รับรองตั๋วแลกเงินตัวนี้คืออะไร ใครเป็นคนรับรอง และมันมีพฤติกรรมอย่างไรถึงเรียกว่าเป็นการรับรองตั๋วแลกเงินนะคะ รับรองตั๋วแลกเงินคือลูกหนี้ค่ะนักเรียนเป็นคนเซ็น นะ ลูกหนี้เป็นคนเซ็น ยินยอม นะยินยอมที่จะชำระหนี้นะยินยอมเพื่อที่จะชำระหนี้เซ็นลงไปในตั๋วแลกเงินเลยค่ะว่าฉันเนี่ยนะยินยอมที่จะชำระหนี้ ตามหนี้ที่ปรากฏอยู่ในตั๋วแลกเงินเลยนะเพราะฉะนั้นเด็กบัญชีทุกคนเมื่อเห็นคำว่า รับรองตั๋วแลกเงินนักเรียนจะต้องมี ความเข้าใจโดยอัตโนมัติเลยว่าอ๋อแสดงว่าเราเนี่ยนะ คือลูกหนี้ และเราก็ไปเซ็นยินยอมที่จะจ่ายชำระหนี้นั่นเองนะคำว่ารับรองตั๋วแลกเงินโอเคไหมนะคะเมื่อนักเรียนเข้าใจอย่างนี้แล้วปุ๊บนะมันจะทำให้การบันทึกบัญชีของนักเรียนเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นเพราะนักเรียนก็จะรู้สถานภาพตัวเองว่าตัวเองคือลูกหนี้ที่จะต้องไปจ่ายชำระหนี้นั่นเองนะคะเรามาดูตัวอย่างซิว่าตัวอย่างกำหนดอะไรให้เรานะเขากำหนดว่า เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 25x1 นะกิจการไปรับรองตั๋วแลกเงินเพื่อชำระหนี้ keyword อยู่ตรงนี้คือกิจการเป็นลูกหนี้และกิจการกำลังจะไปชำระหนี้เราไปดูซิว่าเราไปชำระหนี้ให้ใครให้ร้านพฤกษานะให้ร้านพฤกษาเขาบอกว่าเป็นการชำระหนี้ค่าสินค้าซึ่งเคยซื้อกันไว้เมื่อก่อนนู้นนานมาแล้วนะเป็นหนี้จากการซื้อสินค้า แต่ประเด็นสำคัญของมันคือการจ่ายชำระหนี้แค่นั้นเองแต่เขาบอกให้นักเรียนรู้ว่าไอ้หนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอ๋อมันเกิดจากการที่เราเคยไปซื้อสินค้ากันไว้นะอะไรเงี้ย 30,000 บาทใช่ไหมคะ ตั๋วเนี่ยนะตั๋วแลกเงินเนี่ยมีอายุ 60 วันอัตราดอกเบี้ย 15% ต่อปีนะคะสิ่งที่เราต้องเตรียมเหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ 1. เตรียมวันครบกำหนดคำนวณวันครบกำหนดซะ เราไปเซ็นยินยอมตั๋ววันไหนคะไปเซ็นโทษทีไปเซ็นรับรองตั๋วแลกเงินวันไหนคะ เดือนตุลาคมคมมี31วันไปเซ็นเมื่อวันที่5ใช่ไหมคะ31ลบ5เพราะฉะนั้นเดือนตุลาคมจะเหลือ26วันนะ แล้วอายุตั๋วเนี่ยมันมี 60 วัน นักเรียน 60 ลบ 26 เหลือตั้ง 34 วัน 34 วันไปเดือนถัดไปเลยค่ะ พฤศจิกายนมีกี่วันล่ะคะ มี 34 วันไหม ไม่ เขามีแค่กี่วัน มี 30 วัน เพราะฉะนั้นเอามาเต็มเลยค่ะ เกี่ยวกับพฤศจิกายนมี 30 วันเอามาเต็ม เพราะฉะนั้นยังเหลืออีก 4 วันก็ต้องเป็นของเดือนถัดไปก็คือเดือนธันวาคม เพราะฉะนั้นเดือนสุดท้ายวันที่สุดท้ายที่ปรากฏอยู่บรรทัดสุดท้ายนี้จะถือว่าเป็นวันครบกำหนด เพราะว่า 3 ช่วงเวลานี้บวกกันแล้วเท่ากับอายุของตั๋วเลย แต่เราจะให้ความสำคัญของเดือนและวันที่อยู่บรรทัดสุดท้ายนี้นะคะ เราก็มาสรุปเลยค่ะว่าอ๋อวันที่ 4 ธันวาคมคือวันที่ครบกำหนดนะ เดี๋ยวฉันจะต้องไปจ่ายชำระหนี้ในวันนี้ วันที่ 4 ธันวาคมนั่นเองนะคะ ข้อที่ 2 ที่เราจะต้องเตรียมคือเราจะต้องเตรียมดอกเบี้ยครบกำหนดนะดอกเบี้ยครบกำหนดเราไปดูซิว่าดอกเบี้ยที่มันจะเกิดขึ้นในวันครบกำหนดเนี่ยมันจะมีจำนวนกี่บาท มันจะมีสูตรของมันคือเอาเงินต้นตั้งคูณด้วยอัตราดอกเบี้ยแล้วคูณด้วยอายุของตั๋ว เมื่อคำนวณแล้วได้เท่าไหร่คะ 750 บาท นักเรียนก็ตั้งพักไว้ก่อนนะมาเตรียมข้อที่ 3 ค่ะอยากจะรู้จังเลยนะวันที่มันครบกำหนดที่เราจะต้องไปเคลียร์หนี้ทั้งสิ้นนะเราจะต้องจ่ายทั้งหมดกี่บาทนะคะเราจะต้องชำระทั้งสิ้นเท่าไหร่ เราจะต้องชำระเงินหน้าตั๋วหรือเงินต้นบวกกับดอกเบี้ยครบ เพราะฉะนั้นเราจะต้องจ่ายถึง 30,750 บาท หน้าที่ของนักเรียนคือเมื่อได้ข้อมูลครบแบบนี้แล้วนักเรียนจะต้องไปทำการบันทึกบัญชีนะคะ ทีนี้เวลานักเรียนบันทึกบัญชีนะคะ เวลานักเรียนบันทึกบัญชี นักเรียนจะต้องบันทึกบัญชีใน 2 วันด้วยกันนะ วันแรกก็คือวันที่ รับรองตั๋วนะคะบันทึกรายการชำระหนี้โดย รับรองตั๋วแลกเงินนะชำระหนี้โดยการ รับรองตั๋ว แลกเงินนะบันทึกรายการชำระหนี้โดยการรับรองตั๋วแลกเงิน เรามีเจ้าหนี้ที่ชื่อร้านพฤกษาคุณไปจ่ายชำระหนี้เขาหนี้ก็ต้องลดถูกไหมคะเจ้าหนี้ก็ต้องลดลงหนี้สินลดบันทึกด้านเดบิตแล้วก็จะเดบิตเจ้าหนี้ร้านพฤกษาแต่การจ่ายชำระหนี้ครั้งนี้ของเราเราไม่ได้จ่ายเป็นเงินสดเราไปอะไรคะเราไปรับรองตั๋วก็คือเราไปจ่ายชำระหนี้ด้วยตั๋วนั่นเองถูกต้องไหมนะเพราะฉะนั้นเราก็จะเครดิตตั๋วเงินจ่ายไว้จ่ายชำระหนี้แต่ก็ยังเป็นหนี้อยู่เพราะตั๋วเงินจ่ายเนี่ยถือว่าเป็นเอกสารแสดงการเป็นหนี้จ่ายชำระหนี้แต่ก็ยังเป็นหนี้อยู่ตราบใดที่คุณยังไม่จ่ายเป็นเงินสดเขายังไม่จบนะคะ ก็เท่ากับเงินหน้าตั๋วเลยคือ 30,000 บาทตั้งพักไว้ก่อนเมื่อกี้วันครบกำหนดนักเรียนคำนวณได้คือวันที่4ธันวาคมใช่ไหม เมื่อตั๋วเงินจ่ายตัวนี้เป็นเอกสารแสดงการเป็นหนี้ เมื่อถึงวันครบกำหนดคุณต้องเคลียร์มันออกไป จากที่คุณเคยเครดิตมัน คุณก็ต้องเดบิตมันออกไป ตั๋วเงินจ่ายด้วยเงินและชื่อของมัน โอเคไหม ด้วยเงินและก็ชื่อของมันนะ ที่เท่ากันนะ ตั๋วชนิดนี้เป็นตั๋วมีดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นเขาเรียกว่าดอกเบี้ยจ่าย ดอกเบี้ยจ่าย ดอกเบี้ยจ่ายถือเป็นค่าใช้จ่าย มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นบันทึกด้านเดบิต เห็นไหมคะ เมื่อกี้เราเตรียมดอกเบี้ยจ่ายไว้ที่ 750 เพราะฉะนั้น 2 ยอดนี้บวกกันควักเงินสดออกมาเลยค่ะ เครดิตเงินสดจ่ายไปเลยค่ะ 30,750 ไม่เป็นหนี้กันแล้ว หมดสิ้นแล้วนะวันที่ครบกำหนด โอเคนะคะ